สวัสดีครับพี่น้องผู้ชมทุกท่านนะฮะพบกันอยู่แล้วนะครับ วิดีโอนี้ มีข้อมูลหลายๆข้อมูลมา พูดคุยกันนะครับอย่างเช่นตัวเดียวอย่างนี้นะฮะชัวร์ล่าง แล้วก็เลขอั้นเจ้ามือหลุดมานะฮะก็หลายๆข้อมูลนะเรามาดูกัน นะครับ มาพบกันนะครับข้อมูลแรกเรามาดูกันนะฮะ มีทีเด็ดอะไรมาดูกันวันนี้ หวยรัฐบาลนะ หวยรัฐบาลวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ ให้มาที่หกสอง หกสาม หกห้า หกเก้านะฮะ กันที่ห้าแปดนะฮะศูนย์หกสาม แปดหกสามนะ ของแจ็คนะฮะ เขาบอกว่า มาล้าน วิ่งได้เลยนะ รับเงินงวดที่ถูกล้านเปอร์เซ็นต์นะฮะวิ่งหกนะฮะเขาให้มาที่หกนะฮะ แต่บอกได้เลยว่าหกนี้เป็นเลขกำลังวันนะครับ เราลองมาดูกันนะครับว่าของแอดแจ็คนี่นะฮะ ให้มาแบบนี้เราลองมาจับดูโดยใช้ สูตรนะเลขกำลังวันนะ เราจะใช้ เลขกำลังวันมาจับเด่นดูนะกำลังวันก็คือวันที่สองนะ ไว้ออกวันที่สองวันที่สองนี่ตรงกับวันเสาร์นะครับ สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ เป็นวันเสาร์ เลขกำลังวันเสาร์นะครับก็มีนะเราใช้สูตรนี้นะครับแปดนะฮะ เจ็ด สี่ หนึ่ง หกครับ แปดเจ็ดสี่หนึ่งหกนะครับเลขห้าตัวนี้นะฮะ ก็คือเป็นอิทธิพลกำลังวันเสาร์นะครับ ก็มีหลายท่านนะครับที่บอกว่า ไม่ต้องพูดได้ไหมกำลังวัน นะพูดแล้วก็น่าเบื่อ จริงๆแล้วกำลังวันนะครับเป็นไฮไลท์ของเราเลยนะครับถ้าไม่มีกำลังวันมาจับ เราก็ หาที่ทางไปไม่ถูกนะครับอันนี้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นแนวทางที่จะเอามาจับ หาเด่นนะครับ ก็ต้องทำความเข้าใจกันนิดหนึ่งนะครับว่า ทำไมเราต้องมาเน้นตรงที่กำลังวัน นะเพราะกำลังวัน ทุกทุกงวดที่เราใช้มาก็เข้ามาตลอดนะฮะ หลายๆงวดนะครับ มาดูมาลุ้นกันงวดนี้ มาดูของแอดแจ็คบ้างนะครับกับกำลังวันเนี่ยจะเข้าไหมฮะ หกสองก็อยู่ที่หกนะฮะ นี่นะครับหกสองอยู่ที่หกนะครับ หกสาม หกห้าหกเก้านะ คือเด่นทุกตัวเลยนะครับเด่นทุกชุดเลยนะครับ กำลังวันอยู่ที่หกนะฮะ ห้าแปดก็อยู่ที่แปดครับ ศูนย์หกสามอยู่ที่หกฮะ แปดหกสามอยู่ที่แปดกับหกครับให้ชุดเด่นชุดนี้นะฮะ เราก็จะจับเด่นไปที่ ชุดไหนที่มีกำลังวันนะฮะเราก็จะจับเด่นไปชุดนั้นนะครับ ตามนี้ครับ อันนี้ก็เด่นนะฮะห้าแปดนี้ก็เด่นไปที่แปดนะฮะ ขอบคุณนะครับสำหรับเจ้าของข้อมูลนะฮะ เราจะผ่านข้อมูลนี้นะครับเราจะไปดูข้อมูลต่อไปกันนะครับ จริงๆแล้วทุกชุดนะเขาก็จะมีเลขเด่นมาอยู่แล้วนะฮะ แต่เราจะมาจับหาเด่นกว่านั้นอีกนะครับโดยที่ใช้เลขกำลังวันนะฮะ มาดูเลขตัวเดียวนี่นะฮะ ตัวเดียวสองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ ห้าสี่ให้มาตัวเดียวเลยนะฮะนี่นะฮะวิ่ง ล่างตัวเดียวสี่ สี่เป็นเลขกำลังวันครับ จัดเต็มได้เลยนะฮะ โอกาสมาสูงมากครับ สำหรับห้าตี นะ ก็เป็นเลขกำลังวันถ้ามาตัวเดียวอย่างนี้นะครับเราอยากจะให้กันบ้างครับก็คือขึ้นแต้มหนึ่งแล้วก็ลงแต้มหนึ่ง ในเคสนี้นะครับสี่เป็นเลขกำลังวันนะครับเราก็จะคงที่ที่สี่ไว้ไปวิ่งที่ตัวหน้าเอานะฮะก็คือหกนะเราไปใช้ขึ้นหนึ่งแต้มก็คือหก สี่นะครับแล้วลงที่แต้มหนึ่งก็เป็น สี่ สี่นะครับนี่ฮะมันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ตัวตรงกลางก็เป็นห้าสี่นะก็คือตัวเดิมนะฮะ มันก็จะเป็นตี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 ห้าตีแล้วก็หกตีนะครับ คงที่ที่สี่นะครับนี่นะครับ ไอ้ที่เพิ่มหรือลดลงนี่เป็นตัวกันนะครับในกรณีที่อาจจะไม่มาตรงๆอาจจะมาเฉียดไปเฉียดมาแล้วก็ กันไปตัวนั้นได้ครับ ขอบคุณนะครับสำหรับเจ้าของข้อมูลนะฮะเราจะผ่านข้อมูลนี้นะครับ แต่ถ้าใครไม่กันก็ใช้ไปตรงๆเลยครับเข้าที่ห้าสี่ไปเลยนะฮะ ไอ้สม สอง งวดที่สอง เดือนห้าสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ เลขที่ให้มาก็มีนะ สี่ สาม เจ็ด แล้วก็เก้านะฮะ สาม สาม สี่ เจ็ด เก้า จับคู่มาที่สามตัวนี้ก็มีสี่เจ็ดสามครับ มาดูเลขกำลังวันนะครับ เลขสี่กับเจ็ดนี่นะฮะเป็นเลขกำลังวันนะครับ สองตัวเลยนะครับ ถ้าจับเป็นที่สองตัวนะครับก็จะได้เป็นสี่สามนะฮะ สี่เจ็ด เจ็ดสาม แล้วก็เจ็ดเก้านะฮะ จับเป็นเลขสองตัวนะฮะ แต่ถ้าตัดจากสามตัว ในชุดสามตัวนี้นะครับก็เป็น สี่เจ็ด สี่สาม เป็นสามสี่ฮะ แล้วก็เจ็ดสาม ก็จะได้ตามนี้นะครับ เป็นตัวกันนะครับที่เราตัดเพิ่มนี่นะครับขอบคุณครับสำหรับเจ้าของข้อมูลนะฮะเราจะผ่านข้อมูลนี้นะครับ แล้วแต่ชอบนะครับใครจะ ทำไปแบบไหนก็ได้นะครับ อยู่ที่ดวงแล้วนะครับ แล้วก็ ถ้าใครชอบตามที่แนวคิดของเราก็จัดไปเลยครับตามนี้ฮะ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับรับเฉพาะกองสลากเป็นเลขลับเฉพาะกองสลาก นะห้ามเผยแพร่ก็ช้าไปครับมาแล้วครับเผยแพร่ไปแล้วนะครับ งวดประจำวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ สามตัวบนได้แก่สามหกเก้า ชุดนี้ฮะสามหกเก้าครับ สองตัวได้ห้าสี่นะครับ คุ้นๆไหมฮะห้าสี่ที่ผ่านมานะครับ ก็มี สองตัวล่าง ตัวเดียวเลยนะฮะชุดเดียวห้าสี่นะครับตรงๆเลยนะฮะอันนี้เป็นเลขนะฮะ เป็นเลขลับเฉพาะนะรับเฉพาะกองสลาก มาหรือไม่มาไปลุ้นกันนะครับห้าสี่กำลังวันอยู่ที่สี่นะครับ สามหกเก้ากำลังวันอยู่ที่หกครับ ถ้าตัวนี้นะฮะ ตัวบนมาชุดเดียวก็ตัดแยกครับ สามหกนะ สามเก้าครับ แล้วก็หกเก้าครับ นี่นะ ทำเป็นสองตัวตัดแยกเป็นสองตัวนะฮะเป็นตัวกันนะครับสำหรับชุดบนนะฮะ ชุดล่างก็ห้าสี่ตัวเดียวนี่แหละครับ จะขึ้นลงก็อย่างที่บอกไป เ เมื่อข้อมูลที่ผ่านมานะครับ พอเข้ามาที่ห้าสี่เหมือนกันนะครับตรงๆเหมือนกันขอบคุณนะครับสำหรับเจ้าของข้อมูลเราจะผ่านข้อมูลนี้นะครับ มาดูข้อมูลนี้นะครับเป็น เงียบๆไว้หลุดมานะหลุดมาจากไหนแล้วก็ไม่รู้นะ ก็มี โลโก้ตรงนี้นะครับเราขอ อนุญาตที่ต้อง เบลอสักจุดหนึ่งนะครับ เมื่อวันที่สอง พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับสองเดือนห้านะครับ ให้มาที่หกนะเด่นที่หกถ้าหกมาที่ ศูนย์ หก หนึ่ง หก สาม หก หก เจ็ด หก แปดแล้วก็หก เก้าครับ หกเป็นเลขกำลังวันอยู่แล้วนะครับทุกชุดเด่นหมดเลยนะฮะ เด่นที่สุดก็คือตัวนี้ฮะ เข้าคู่นะครับ หนึ่ง หก หก เจ็ด แล้วก็หก แปดครับให้เด่นไปที่สามชุดนี้นะครับ ทุกชุดเด่นหมดนะฮะนอกนั้นก็เป็นเด่นรองนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับเจ้าของข้อมูลนะฮะชุดนี้นะฮะ เราจะผ่านชุดนี้เราจะไปดูชุดต่อไปฮะ ชุดนี้เด่นไว้ที่หกนะฮะ มาดูชุดนี้เด่นที่สามนะครับนี่นะฮะ สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยสิบสามนะครับเงียบไว้หลุดมานะฮะเด่นที่สามครับ ก็เป็นแปด สาม สอง สาม เก้า สาม สี่ แปด สาม เก้า สอง สาม นะสี่ แปด สาม เก้า สอง สามครับ เก้า สอง สามจะมาสองชุดนะ มาดูที่ เลขกำลังวันครับอยู่ที่ตัวนี้ฮะ แปดครับ แปด สามนะฮะ เข้าชุดเดียวเองฮะ สี่ แปด สาม สี่ แปด สามนี้เลขกำลังวันมาทั้งสี่ทั้งแปดเลยนะฮะตรงนี้นะสองตัวนะครับ ให้เด่นไปที่ชุดนี้นะครับแปด สามกับสี่ แปด สามครับ สำหรับชุดนี้นะครับ เป็นเลขสามตัวด้วยนะครับขอบคุณนะครับสำหรับเจ้าของข้อมูล เราก็จะลบนะครับเพื่อที่จะไปดูข้อมูลต่อไปครับ สะสมมาไว้นะครับแคปเอาไว้แล้วก็ เมมเอาไว้จดเอาไว้ ใกล้ๆวันเรามาสรุปกันอีกทีนะครับว่าตัวไหนจะ ชัดเจนนะ ให้หวยสามตัวตรงนะครับมาบนล้านเปอร์เซ็นต์นะวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับห้าหนึ่งหนึ่ง ห้าหนึ่งสาม ห้าหนึ่งห้า เก้าห้าหนึ่ง เก้าห้าสอง เก้าห้าหนึ่งครับ เก้าห้าหนึ่งก็ซ้ำกันนะฮะชุดนี้ อันนี้เจ้าของข้อมูลทำมาอย่างนี้นะครับ มาดูที่เลขกำลังวันครับเลขกำลังวันอยู่ที่หนึ่งนะฮะ หนึ่งทั้งหมดเลยนะฮะทุกชุดเลยนะครับ ชอบชุดไหนจับเลยนะครับ เราก็ให้เด่นพอกันทุกชุดเลยนะในนี้นะเพราะว่ามีเลขกำลังวันมาชุดละตัว เราก็จะลบแล้วนะครับขอบคุณสำหรับเจ้าของข้อมูลนะครับ มาดูข้อมูลนี่ครับศาลเจ้าพ่อ แสนเล่มนะฮะศาลเจ้าพ่อแสนเล่มนี่นะครับ เนี่ยสองพฤษภางวดนี้ครับ สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามเก็บข้อมูลกันยาวๆไปเลยนะฮะจนกว่าจะถึงวันที่สองนะฮะ แต่ก็ใกล้เข้ามาแล้วครับ เวลาก็เดินไปเรื่อยๆนะฮะ เจ้าพ่อแสนเล่มให้มาที่ หก สี่สองนะ ศาลเจ้าพ่อแสนเล่ม นี่นะแสนเล่มนะครับ หกสี่สอง กำลังวันอยู่ที่หกครับกับสี่นะฮะ ให้มาชุดเดียวอย่างนี้มาตัดแยกกันหน่อยดีไหมครับ ก็คือสี่หกสี่ครับ ชุดที่หนึ่งนะฮะ หกสองครับ แล้วก็สี่สอง นี่นะครับคือเลขที่ ตัวกันนะครับตัดแยกมาเป็นตัวกันใครชอบตัวไหนจับเลยครับ ขอให้มีโชคมีดวงนะครับกับเลขนี้นะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับเจ้าของข้อมูลนะ แคปแล้วเราจะผ่านแล้วนะครับ มาดูนี่นะครับสองตัวล่าง สองตัวล่างนะครับสองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับห้าหก หกสอง สองแปด ศูนย์ เป็นศูนย์อะไรเราไม่รู้นะฮะตรงนี้ ก็เป็น เอ็ม ที นะฮะ เจ้าของข้อมูลนะครับ เอ็ม ที หวยปริญญาโท นะ มาดูที่เลขกำลังวันครับ อยู่ที่หกนะครับ หกสองอยู่ที่หกครับสองแปดอยู่ที่แปดครับเด่นทุกชุดเท่ากันเลยนะฮะ กำลังวันมาชุดละตัวนะครับ ขอบคุณครับสำหรับเจ้าของข้อมูลนะฮะ อันนี้หวยปริญญาโทนะ เอาไปลุ้นกันนะ อันนี้นะครับข้อมูลนี้บอกว่า เทมโก้ เทมโก้หรือเทมเทปโก้ นะฮะ งวดวันที่สองครับ เจ้าของข้อมูลนะฮะ บนที่หนึ่งหนึ่งหกนะครับ หนึ่งหกเจ็ดหก ล่างอยู่ที่หนึ่งหก หนึ่งห้าหนึ่งหกแล้วก็หนึ่งแปดครับ กำลังวันอยู่ที่หนึ่งกับหกเลยนะฮะชุดนี้นะครับ หนึ่งสี่นะฮะอันนี้หนึ่งสี่นะครับ เป็นหนึ่งสี่นะครับกำลังวันเต็มๆทุกชุดเลยนะครับหนึ่งสี่ก็ใช่หนึ่งเจ็ดหกก็ใช่นะครับหนึ่งหกนี้หนึ่งห้าอยู่ที่หนึ่งนะหนึ่งหกอยู่ที่หนึ่งกับหกนะหนึ่งแปดอยู่ที่หนึ่งกับแปด กำลังวันเข้าทุกชุดเลยนะครับ นี่นะ เด่นหนึ่งหกหนึ่งแปดนะเจ็ดหก หนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งหกนี่ก็เด่นครับเด่นทุกชุดเลยนะครับสำหรับชุดนี้นะครับ ชอบจับไปเลยนะครับ แคปไปเลยนะฮะสำหรับชุดนี้บอกเลยว่าเด่นมากนะฮะ โอกาสเข้าสูงนะ สำหรับผมเองนี่ชอบตัวนี้ฮะ หนึ่งสี่นี่นะครับ ก็เดี๋ยวไปใกล้ๆวันนะเราจะมาสรุปกันนะครับ ใกล้ๆวันที่หวยจะออกนะประมาณวันที่สักสามสิบ สามสิบเอ็ดเนี่ยนะ ขอบคุณครับสำหรับเจ้าของข้อมูลผ่านข้อมูลนี้นะครับ ช่วงนี้ก็อยู่ที่ช่วง รวบรวมข้อมูลไปก่อนนะฮะ หวยอั้นเจ้ามือไม่รับนะครับนี่นะเรามาดูหวยอั้นนะ งวดวันที่สอง สองพันห้าร้อยหกสิบสามนะ อั้นที่สามเจ็ดสอง เลขนี้ เลขสวยซะด้วยนะครับ เลขนี้นะฮะ แล้วก็หนึ่งห้าเก้า นี่ก็เลขอั้นฮะที่ผ่านๆมา ข้อมูลที่ผ่านมาจำได้นะฮะหนึ่งห้าเก้านี่นะฮะ ซ้ำไปซ้ำมาอยู่นะฮะเก้าแปดหนึ่งนะเก้าแปดสี่ ก็มีแต่เลขดังๆทั้งนั้นนะครับทุกชุดเลยนะฮะในนี้นะฮะ สำหรับเลขอันนะครับ ดูเอาไว้นะครับแล้วก็แคปไว้เลยนะครับ ถ้าใครมีไปเจาะทะลุตรงไหนได้ก็ลองไปเจาะดูนะถ้าชอบแล้วนะฮะ ซื้อลอตเตอรี่เอาไว้ฮะ ไม่แน่นะครับอาจจะได้ รางวัลใหญ่ๆก็ได้นะครับหรืออาจจะพุ่งไปถึงรางวัลที่หนึ่งเลยก็ได้นะครับ อยู่ที่ดวงเลยนะครับขอบคุณนะครับสำหรับเจ้าของข้อมูลนะฮะ ผ่านนะครับข้อมูลนี้มาดูข้อมูลต่อไปกันเลยนะครับ อีกชุดครับ สำหรับหวยเลขอั้นเจ้ามือไม่รับนะครับ งวดวันที่สอง สองพันห้าร้อย หกสิบสามครับเลขล่างครับนี่นะฮะ สองหนึ่ง สองหก หกห้าแล้วก็หกเก้าครับ นี่นะ เป็นเลขที่ เจ้ามือก็คงจะมองแล้วว่าน่าจะมาเขาก็เลยอั้นเอาไว้นะ ดูนะครับ ในนี้ สำหรับเลขกำลังวันก็มีที่หนึ่งนะฮะและที่หกนะฮะ หนึ่งกับหกสองตัวนี้นะครับ ก็ เด่นๆทุกชุดครับ ชอบประจับไปเลยนะฮะลองไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ก่อนนะฮะไม่อั้นอยู่แล้วลอตเตอรี่นะฮะถ้าซื้อได้นะครับ ถ้ายังมีให้ซื้อก็จัดเลยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับเจ้าของข้อมูลนะฮะเราจะผ่านข้อมูลนี้นะครับ มาดูข้อมูลนี้บ้างนะครับ Stop โควิดนะฮะ Stop โควิดแล้วก็มีโลโก้ของ นายกนะฮะ วิ่งหกล่างนะฮะ สามตัวนะครับสองศูนย์หก หกเจ็ดหก สองสองหก เก้าเก้าหก สองสองหกสองศูนย์หกนะ กำลังวันอยู่ที่หกครับ หกเจ็ดหกทั้งหกทั้งเจ็ดเลยนะครับ ยังจำได้ชุดที่ผ่านมานะครับเลขของ เรือโบราณนะครับเขาให้มาที่หกเจ็ดเจ็ดนะ ถ้าตัดแยก ก็จำได้ว่าเป็นที่เจ็ดหกนี่นะฮะตัดแยก สองสองหก เลขกำลังวันอยู่ที่หกนะเก้าเก้าหกก็อยู่ที่หกครับชุดนี้เด่นสุดนะครับคือหกเจ็ดหกครับ ถ้าชอบตามนี้ก็จับไปเลยครับ หกเป็นเลขกำลังวันนะฮะวิ่งนะ โอกาสเข้าสูงครับ ขอบคุณครับสำหรับเจ้าของข้อมูลนะฮะ สต็อปโควิดเราจะผ่านข้อมูลนี้นะฮะ มาดูข้อมูลที่ งวดวันที่สองพฤษภานะครับเป็นเลขใบไม้นะฮะ ก็ไม่ได้มีชื่ออย่างอื่นนะครับเราก็จะเรียกเป็นเลขใบไม้นะฮะ มีอยู่ที่ห้าใบนี่นะครับ สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับเลขบนอยู่ที่สาม สอง เจ็ด ที่ผ่านมาจำได้ไหมครับใครแค่ไว้หรือเปล่าครับ เลขอั้นไงครับนี่นะฮะ เลขอั้น จะเป็นเจ็ดสามสองหรืออะไรนี่นะฮะ แต่ตัวนี้ เลขนี้ให้มาสามสองเจ็ดเลขสวยนะฮะ ถ้าชอบก็จับไปเลยนะครับ เลขล่างอยู่ที่สี่ห้านี่ก็อีกหนึ่งชุดนะครับ ที่ผ่านมาสองสามข้อมูลนะครับให้มาที่สี่ห้าห้าสี่นี่นะฮะ ยังถ้าจำกันได้นะครับก็ หรือว่าใครแคปเอาไว้ลองไปเปิดดูนะฮะ ห้าสี่นะครับที่ให้มานะ นี่นะครับ แต่ว่าตัวนี้เขาให้มาที่สี่ห้าก็กลับไปกลับมานะ ลองดูนะครับถ้าใครชอบนะสำหรับชุดนี้นะครับ อาจจะไปเจอเลขอั้นนะสำหรับใครที่ ไป ซื้อเป็นหวย ใต้ดินหรือออนไลน์ก็ไม่ทราบนะก็จะเป็นเลขอั้นไป แต่ว่าตรงที่ลอตเตอรี่ไม่มีอั้นครับลองไปหาดูนะครับ สามสองเจ็ดนะครับกับสี่ห้าขอบคุณสำหรับเจ้าของข้อมูลครับ ผ่านข้อมูลนี้นะครับลองมาดูที่ข้อมูลของชัวร์ล่างนะนี่นะครับ ชัวร์ล่างนะ งวดวันที่สองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับวิ่งที่ห้าเลยนะฮะ สองตัวอยู่ที่ห้าสองกับห้าห้าครับชอบตัวไหนจับเลยครับ เลขตัวนี้ ไม่มีเลขกำลังวันนะฮะแต่ถ้าชอบจับไปเลยนะครับชัวร์ล่างนี้ก็มีสมาชิกติดตามกันเยอะมากนะครับ นะลองเขาให้มาอย่างนี้นะครับ ขอบคุณครับสำหรับเจ้าของข้อมูลนะฮะ เราจะผ่านข้อมูลนี้นะครับ มาดูข้อมูลต่อไปกันนะครับ อ๋อหมดข้อมูลนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็หมดข้อมูลสุดท้ายนี่ของวิดีโอนะครับก็คือเลขชัวร์ล่างนี่นะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับเจ้าของข้อมูลทุกข้อมูลเลยนะครับที่อนุญาตให้นำมาเผยแพร่ต่อในวันนี้นะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ติดตามชมแล้วก็ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจมาตลอดนะครับบางท่านก็ไป พูดคุยในการคอมเมนต์ก็ขอบคุณครับเราผมก็จะไปติดตามอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ ก็ขอให้ใช้ ข้อความที่สุภาพนะครับเพราะว่าถ้าใช้ไม่สุภาพระบบมันก็จะตัดออกไปนะครับมันก็จะลบข้อมูลออกไป ก็จะไม่ได้เห็นกันนะ กดติดตามนะครับ ไว้ดูวิดีโอชุดต่อไปชุดหน้าต่อไปจะมีทีเด็ดอะไรมานำเสนอต่อไปอีกนะครับสำหรับ งวดนี้วันที่สองพฤษภานี้ก็ยาวหน่อยนะครับหาข้อมูลกันเยอะหน่อยนะใช้เวลาเป็นเดือนเลยนะครับเดือนกว่าๆกว่าจะ ถึงวัน พิสูจน์ผลรางวัลกันนะฮะ กดติดตามอย่าลืมกดรูประฆังนะครับเวลาอัปโหลดมันจะได้ไปเตือนให้ท่านกดดูได้ทันทีนะครับ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่าน โชคดีมีชัยนะครับแคล้วคลาดจากโรคภัยไข้เจ็บนะฮะโดยเฉพาะ โควิด สิบเก้า ที่กำลังระบาดอยู่ในขณะนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านประสบแต่โชคดีนะฮะ มีตังใช้นะครับ ขอให้ทุกท่าน นะรับ ห้าพัน กันทุกคนทุกคนนะฮะแล้วก็ถึงวันที่สองก็มารับอีกครั้งหนึ่งนะครับเป็นรางวัลใหญ่ๆ นะครับ ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งกันเลยนะครับ สำหรับวันนี้ โชคดีครับสวัสดีครับ